สวัสดีค่ะ วันนี้สาจะพามาชมดอกไม้ป่าหลังบ้านนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นต้นหญ้าก็ได้ค่ะ ประมาณนี้เนาะนี่ค่ะ ก็จะมีต้นที่สาเคยถ่ายให้ดูเนาะต้นนู้นเนาะ มันจะนี่ค่ะ ออกดอกสีม่วงค่ะ สวยไหมคะ ตอนนี้เต็มหลังบ้านเลยนะคะ มีทุกที่ค่ะ นี่ค่ะ มีทุกมุมเลยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ตัดเนาะ เมื่อก่อนนี้เยอะกว่านี้ค่ะ ทีนี้สาถอนทิ้งเนาะ มันก็นั่นค่ะ นู่นมุมนู้นค่ะ ออกดอกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ ตอนนี้ดูเมล็ดเขาก่อนค่ะ นี่นะคะ มันจะคล้ายๆเหมือน ต้นถั่วค่ะ สาว่าเหมือนถั่วอะไรนะ ถั่วแระใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ มันจะเหมือนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ออกเป็นแบบขนๆค่ะ เป็นขนแล้วก็เหมือนถั่วจริงๆค่ะ ฝักถั่วเนาะ เนี่ยค่ะ ดูแบบ มันเหมือนถั่วแระค่ะ สาว่าเนาะเนี่ยค่ะ พอเขาแก่เขาก็จะเมล็ดเขาก็จะ ร่วงทิ้งนะคะ ขึ้นเต็มเลยค่ะ แถวนี้เนาะ แต่ดอกเขานี่สวยจริงๆค่ะ เนี่ยออกสีม่วงค่ะ จริงๆเนี่ยมันดอกมันออกเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าสาไม่ได้ถ่ายดูเนาะ ไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายภาพให้ดูค่ะ มันก็สีมันก็เริ่มจะ ร่วงหล่นทิ้งแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็น ที่ขึ้นมาเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกสีม่วงเนาะ เป็นพุ่มเลยค่ะ อันนี้เริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ มันช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วเนาะที่ออสเตรเลียค่ะ เยอะมากเลยนะคะ อันนี้สามาถ่ายไว้เนาะ เดี๋ยวมันจะร่วงโรยค่ะ ดอกมันก็เริ่มร่วงแล้วค่ะ นี่ค่ะ เริ่มเหี่ยวแล้วเนาะ เพราะว่าอากาศร้อนเขาก็จะไม่ค่อยชอบค่ะ มีเยอะเลยนะคะ อันนี้หลังบ้านค่ะ ต่อไปก็ต้องใช้เครื่องตัดแล้วล่ะค่ะ มันจะมีต้นหญ้าค่ะ อันนี้ก็สีสวยดีค่ะ นี่ค่ะ มันจะเป็นต้นหญ้าแบบเนาะ สีเขาสวยค่ะ ขึ้นเยอะเลยค่ะ ต้นหญ้าสีออกสีแดงเนาะ อันนี้ก็ร่วงโรยแล้วค่ะ ทางนู้นใช่หมดเลยค่ะ อาทิตย์ที่แล้วสีสวยค่ะ สาก็ไม่ได้ถ่ายเนาะนะคะ อันนี้หลังบ้านค่ะ ตรงนู้นก็เห็นดอกไม้สวยค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปถ่ายให้ดูเนาะ เห็นหรือเปล่าเนาะ จะเป็นสีชมพูค่ะ ออกไกลๆเนาะนะคะ มันจะเป็นดอกไม้ป่าของประเทศออสเตรเลียนะคะ มีทุกที่นะคะ เดี๋ยวสาจะเดินไปถ่ายให้ดูเนาะ ตอนนี้หลังบ้านนี่รกมากเลยค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะเนี่ยค่ะ ดอกเดซี่ที่สาเคยถ่ายให้ดูเนาะ ออกดอกเยอะเลยค่ะ ออกเต็มเลยค่ะ แบบว่าเขาบานรับแสงเนาะ วันนี้แสงแดดดีค่ะ สวยมากเลยนะคะ ตรงโน้นเนาะ เป็นหญ้าไปหมดแล้วค่ะ ต่อไปก็คงต้องตัดทิ้งค่ะ อันนี้มีดอกเดียวค่ะ สีออกสีเหลืองค่ะ อันนี้เหลืองแบบว่าไม่มีลวดลายค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยอีกแบบเนาะ อันนี้มันจะเป็นเหลืองแบบ ลายเขาไม่มีค่ะ ขึ้นมาต้นขึ้นมาดอกเดียวค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเดินที่ลงไปข้างล่างเนาะนี่ค่ะ เขาก็จะขึ้นมาเยอะแยะเลยค่ะ เป็นต้นหญ้าเนาะ แต่ว่าต้นหญ้าที่แบบสีสวยค่ะ อันนี้ค่ะมันเริ่มเหี่ยวแล้วเนาะออกสีส้มส้มๆแดงๆค่ะ ก็เป็นหญ้านั่นแหละค่ะ อันนี้ค่ะ มะตูมซาอุค่ะที่สาปลูกไว้เนาะไม่ค่อยได้มาดูค่ะ ยอดกำลังงามค่ะ นี่ กำลังขึ้นยอดค่ะ นี่กำลังน่าอร่อยค่ะ ตรงนี้ก็มีมันเป็นหน้าสปริงเนาะมันก็เลยขึ้นเยอะค่ะ ต้นใหญ่นะคะเนี่ยไม่ใช่ต้นเล็กๆนะคะ เมื่อก่อนต้นนิดเดียวเองค่ะมันขึ้นแล้วเนาะนี่ค่ะ อันนี้ต้นอ้อยค่ะปลูกทิ้งไว้นานแล้วแต่ไม่ได้มาดูแลสักที ว่าจะตัดกินก็ไม่ได้ตัดสักทีค่ะเนี่ยค่ะ อ้อยที่มันดินไม่ค่อยงามมันก็จะแค่แกนค่ะประมาณนี้เนาะ แต่เขาก็ขึ้นอยู่ค่ะต้องเอาปุ๋ยมาใส่บำรุงแล้วล่ะค่ะ อันนี้เนาะมะตูมซาอุค่ะไว้กินกับลาบค่ะ ที่ออสเตรเลียได้ขึ้นเยอะมากนะแถวป่าเนาะ อันนี้สาเอาเมล็ดมันมาปลูกค่ะมันก็เลยขึ้นในนี้เนาะ เดี๋ยวพาไปดูดอกไม้กันค่ะ ก็พามาดูตรงนี้เนาะสาพามาดูนี่ค่ะ มันจะเป็นดอกไม้ที่ขึ้นในออสเตรเลียนะคะสวยไหมคะ อันนี้ไม่มีนะคะปีที่แล้ว เพิ่งจะเห็นนะคะปีนี้เนาะ เพราะว่าสาไม่ได้ตัดหญ้าค่ะหลังบ้านเนาะ เมล็ดเขาคงจะปลิวมาค่ะสวยมากเลยค่ะ นี่เนาะ นี่ค่ะสวย นี่นะคะ กิ่งเขาเนาะ มันจะมีขายในห้างนะคะต้นนี้เนาะเคยเห็นค่ะแต่ว่ามันเป็นดอกไม้ป่าของประเทศออสเตรเลียนะคะถ้าออกไปนอกเมืองนี่ในป่านี่ เยอะมากเลยค่ะหน้านี้กำลังขึ้นเยอะค่ะ ตรงนู้นก็มีค่ะโน่นกำลังดอกตูมค่ะ นะคะว้าว สวยๆค่ะ ปกติสาไม่เห็นมีหลังบ้านนะคะอันนี้นะปีนี้มันขึ้นมา เดี๋ยวจะดมดูนะหอมไหมเนาะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะกลิ่น จะคล้ายดอกกุหลาบค่ะ หอมมากเลย หอมค่ะหอมหอมมากเลย เป็นดอกไม้ป่าที่หอมค่ะ สวยไหมคะ อันนี้ต้นเขาค่ะ โอ้ยต้นนี้สาคงไม่ตัดทิ้งค่ะสวยมากเลย ขุดใส่กระถางไปดีไหมเนาะ สวยค่ะสวย นี่ตรงนู้นก็มีค่ะนู่น เดี๋ยวพาไปดูต้นนู้นเนาะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็โอ้ยเหี่ยวแล้วค่ะ นี่เริ่มเหี่ยวแล้วเนาะสาไม่ค่อยได้มาดูหลังบ้านค่ะ มันสวยมากเลยนะคะ หอมค่ะ หอม หอมค่ะ หอมมากเลยกินเหมือนดอกกุหลาบเลยค่ะ อันนี้ก็กำลังขึ้นค่ะนี่ค่ะ ก็จะเป็นดอกตูมๆเนาะสวยค่ะ สวยมากเลยเห็นชัดหรือเปล่าเนาะกล้องก็ไม่ค่อยชัด นี่ค่ะ กลิ่นเขาจะออกหอมๆค่ะ นี่เนาะ ใบเขานี่นะคะ จะเหมือนใบหญ้าเลยค่ะ นี่เนาะมันจะออกแข็งๆนะคะ อันนี้นะใบเขาจะแข็งๆค่ะ อันนี้ก็นี่ค่ะ เมล็ดบินมาเหมือนกันค่ะ มันก็จะมาแอบขึ้นเยอะเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ ที่ในห้างก็เห็นมีขายเยอะแยะเลยค่ะ มุมนู้นมีเยอะเลยค่ะ ตรงกำแพงก็เพียบเลยค่ะนี่ค่ะ ดอกสีชมพูเนาะ เนี่ยค่ะเห็นหรือเปล่าเนาะนู่น แล้วก็ต้นหญ้าค่ะ เยอะเลยค่ะ โอ้ยดอกนี้นะหอมหอมหอมมากเลยค่ะ สาก็เพิ่งจะดมดูครั้งแรกเนาะเพราะว่า ไปในป่านี่ก็ไม่เคยดมดูนะคะ หอมมากเลยค่ะกลิ่นเหมือนดอกกุหลาบจริงๆค่ะ อะไรมันจะสวยขนาดนี้ ทั้งสวยทั้งหอมค่ะ